สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้าง instance นะครับ โดยการลง instance และออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มาดูนะครับว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างในการสร้างบน Google Cloud Platform นะครับ อันดับแรกเลยครับ เราก็มาที่ Navigation Menu นะครับ แล้วก็เลือกของส่วน Compute Engine มาที่ VM Instance ตรงนี้นะครับ หลังจากคลิกไปนะครับ เราก็จะเจอหน้าเพจนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นหัวข้อคำว่า create instance แล้วก็ create instance ตรงนี้ครับ กดได้เหมือนกัน หลังจากกดไปแล้วนะครับ เราจะได้หน้าตาคอนโซลขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องดูนะครับ ก็คือส่วนของชื่อ แล้วก็ส่วนของตัวคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการสร้าง instance 1 ตัวนะครับ ส่วนตรงนี้เขาจะคำนวณมาให้ โอเคครับ อันดับแรกเลย เราจะมาตั้งชื่อส่วนของ instance ตัวนี้นะครับ อันดับแรกผมจะขอตั้งชื่อคำว่า instance ธงชัย Tech Talk Apache 2 นะครับ เพื่อที่เราจะได้ระบุว่าเราใช้ทำอะไรประมาณนี้คล้ายๆกับชื่อเซิร์ฟเวอร์ แล้วเราก็จะมาเลือกของ region ติดตั้งที่ไหนนะครับ เราอยู่ในเมืองไทย เราก็เลือกของ Southeast Asia ก็คือสิงคโปร์นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเราก็จะเจอนี่ครับ เราก็เลือกส่วนโซนเราก็เลือก default ไว้นะครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไร วันนี้ผมจะมาลงบนระบบ Debian นะครับ นี่ครับส่วนของตัว Machine นะครับ สเปคของตัวเซิร์ฟเวอร์เราจะเลือกอะไร ผมก็เปลี่ยนเป็น default แล้วก็ผมขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึง เป็น RAM 2 พอนะครับ เพราะว่าเรามา test กันเฉยๆไม่ได้ใช้อะไรเยอะ โอเค เห็นไหมครับ หลังจากเปลี่ยนไปเนี่ย มันก็จะค่าใช้จ่ายเปลี่ยนไปด้วย สังเกตตรงนี้ดูได้เลยนะครับ เขาจะคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนให้ โอเคครับ แล้วก็เรากลับมาดูส่วนของ boot disk ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ มันก็จะ basic เลยพื้นฐานเขาจะให้มา 10 จิก แล้วก็ตัว type disk นะครับ มาเป็นตัว persistent disk ตรงนี้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ มันมีเรื่องของความเร็วตัว boot ด้วยนะครับ ระบบเริ่มแรกที่เขาให้มาก็จะเป็น Debian แล้วก็ขนาดตรงนี้ เบื้องต้นผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็เอาเป็นแบบนี้ไปก่อน ก็ select เหมือนเดิมนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็access scope นะ เราจะให้ใช้ถึงขั้นไหนนะครับ ก็ basic ตรงนี้ไปก่อน เมื่อเราต้องการลง in ตัว Apache นะครับ เพื่อให้ทดสอบเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเปิดพอร์ตตัว HTTP traffic ตัวนี้ครับ ก็คือพอร์ต 80 แล้วทำการติ๊กไปเพื่อเปิด ส่วนระบบส่วนของ Network นะครับ เบื้องต้นจริงๆ แล้วการสร้าง instance นะครับ เราควรจะสร้างส่วนของ VPC ก่อน แต่เบื้องต้นเนี่ย Google เขาก็จะ fix ตรง default มาให้แล้วนะครับ create มาให้แล้ว เราก็เลือกตามปกติ อันนี้มันจะเป็น default นะครับ เราไม่ต้องทำอะไร และส่วนที่จะทำให้เราออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้ครับ Network Service Tier นี้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะเพื่อทำให้เราได้ IP Public ออกมา โอเค Basic เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับ เขาก็จะทำให้เราก็กดตรงนี้ครับ กด done โอเคครับ หลังจากนั้นกด create ได้เลย อันนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ ในการ create ตัว instance ขึ้นมา ก็รอสักครู่หนึ่งโอเคครับ หลังจากที่ระบบสร้างให้เราเสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้status จะเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้เขาเขียนว่า running แล้วนะครับ หมายถึงว่าพร้อมใช้งาน โอเคครับ เบื้องต้นเราจะได้รหัสexternal IP นะครับ หมายถึงว่าเข้าจากที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวเราลองทดสอบกดดูนะครับ มันจะขึ้น error หน้านี้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงตัว Apache มันก็เลยยังไม่สามารถไปที่ไหนออกอินเทอร์เน็ตหรือไปที่ไหนได้ จริงๆ สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ แต่ว่าแค่ว่าไม่มี service ให้มัน run เดี๋ยวลองทดสอบดูก็ได้ครับ เรามาลอง ping ดูนะครับขอโทษครับ ต้องเป็นเลข IP นี้นะครับโอเคอันนี้เรา ping ได้นะครับ แต่อะไรแค่เข้าเว็บไม่ได้ เราก็มาทำการเข้ากันดูนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ ปกติเราสามารถใช้ผ่านตัว PuTTY ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่เพื่อเป็นการทำให้ง่ายขึ้นก็เข้าที่นี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่นึงโอเคครับ เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมาเช็คดู โอเคครับผมเข้ามาได้แล้ว คราวนี้เราก็จะทำการติดตั้งตัว Apache นะครับ ใช้คำสั่ง command line นี้ได้เลยนะครับ sudo apt install apache 2 กด install แล้วก็กดตัว y นะครับ เดี๋ยวใช้เวลาสักครู่เดียวในการติดตั้ง โอเคครับ อันนี้เราก็ install เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test เข้าลิงก์นี้อีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เราก็จะได้เว็บ Apache มาแล้วนะครับ เวลาเราติดตั้งก็ติดตั้งตัวไฟล์ HTML ต่างๆนะครับ ไปไว้ในตัว Apache ได้เลยนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ เราก็เข้าไปที่นี่แล้วก็วางไฟล์ HTML ของเรา ไว้ที่นี่เราก็จะสามารถเข้าเว็บไซต์จากที่ไหนก็ได้ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งตัว instance แล้วก็สามารถออกไปภายนอกได้แล้วนะครับ ส่วนเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาสอนวิธีการอื่นๆ แล้วก็สอนวิธีการใช้งานด้วยนะครับ เป็นยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ